วิธีสืบค้นข้อมูล สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของวิธีการสืบค้นข้อมูลกันครับ ซึ่งพี่คิดว่าน้องๆ คงเคยได้สืบค้นข้อมูลกันมาบ้างแล้ว แต่วิธีที่น้องๆทำนั้นถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยนะครับ
แม่คะ พิมมีเรื่องอยากจะถามแม่ค่ะ พิมมีเรื่องอะไรอยากจะถามแม่ล่ะลูก พอดีคุณครูสั่งให้สืบค้นข้อมูลเพื่อเขียนรายงานค่ะ แต่พิมไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มสืบค้นอย่างไรดีคะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นพิมลองไปปรึกษาพ่อดูสิลูก เพราะแม่เคยเห็นพ่อเขาชอบสืบค้นข้อมูล เพื่อนำมาทำงานอยู่บ่อยๆ จริงด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพิมขอตัวไปหาพ่อก่อนนะคะ จ้า พ่อคะกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
พ่อกำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่ต้องทำอยู่นะลูก พิมพ์มีอะไรหรือเปล่าล่ะ
พิมมีเรื่องอยากถามพ่อ เรื่องวิธีการสืบค้นข้อมูลนะคะ พอดีพิมพ์ต้องสืบค้นข้อมูล แต่ไม่รู้จะต้องเริ่มต้นอย่างไรดี
ได้สิลูก การหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ไม่ยุ่งยากเลยลูก เพราะว่าปัจจุบันนี้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมาก จึงทำให้มีแหล่งข้อมูล แหล่งความรู้ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย และมักจะเก็บไว้ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อง่ายต่อการสืบค้น และทำให้เราได้รับความรู้กว้างขวางขึ้นด้วยนะ
เอ แล้วสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่พ่อว่านี่ คืออะไรบ้างล่ะคะ
สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็เช่นคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต CD-ROM ภาพเลื่อน วิดีทัศน์ เป็นต้นนะลูก นี่พิมพ์รู้อะไรไหมลูก ว่านอกจากที่เราจะได้รับความรู้จากสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้ว เรายังสามารถส่งข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วยนะลูก
อย่างไรล่ะคะพ่อ พิมพ์ไม่ค่อยเข้าใจเลย
การส่งข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างเช่น การที่เราใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ในการรับ หรือว่าส่งข้อมูล หรือที่เราเรียกกันว่าอีเมลนะลูก
อย่างนี้นี่เอง พิมพ์เข้าใจแล้วค่ะ
การสืบค้นข้อมูลความรู้หรือเรื่องราวต่างๆ นั้น เราสามารถค้นได้ทั้งแบบเป็นกลุ่มหรือแบบรายบุคคลก็ได้ ซึ่งเราจะสืบค้นจากเว็บไซต์ต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ตนะลูก เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว ก็สามารถนำมาจัดทำรายงาน โครงงานก็ได้ตามที่เราต้องการ
ฟังดูไม่ยากเลยนะคะพ่อ
ไม่ยากหรอกลูก แต่การสืบค้นข้อมูลนั้นผู้สืบค้นก็จำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ และที่สำคัญจะต้องเข้าใจหัวข้อเรื่องที่ต้องการจะสืบค้นอย่างดี เพื่อที่จะช่วยทำให้สืบค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามที่ต้องการยังไงล่ะลูก เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการสืบค้นข้อมูลกัน พิมพ์จะได้ทำได้อย่างถูกต้อง
ค่ะพ่อ พิมพ์ต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปยังแหล่งเรียนรู้ที่มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก่อน เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดมหาวิทยาลัย ห้องสมุดประชาชน เป็นต้น นอกจากนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นๆด้วยนะลูก ต่อมาเราก็ต้องศึกษาวิธีการสืบค้นข้อมูลจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซะก่อน ซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากเอกสาร หรือจะสอบถามคุณครูเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่นั้นๆก็ได้ เมื่อได้ทำการศึกษาวิธีการสืบค้นเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปสืบค้นข้อมูลในฐานข้อมูลหรือเว็บไซต์ที่ต้องการโดยค้นหาตามหัวข้อ ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง หรือคำสำคัญก็ได้
เช่นอะไรบ้างล่ะคะพ่อช่วยลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก ก็อย่างเช่น เราต้องการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสุนทรภู่ เราก็สามารถสืบค้นได้จากคำว่าชีวิตและผลงานของสุนทรภู่ หรือถ้าเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวันภาษาไทย เราก็สืบค้นด้วยคำว่าวันภาษาไทยแห่งชาติเป็นต้น ซึ่งเราสามารถหาชื่อเว็บในการค้นข้อมูลได้จากหนังสือ หรือสอบถามจากคุณครู หรือเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่ก็ได้ หลังจากที่เราได้ข้อมูลที่ต้องการมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลที่สืบค้น จากนั้นก็ทำการบันทึกความรู้และเก็บรวบรวมข้อมูล ต่อมานำข้อมูลมาทำการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์เพื่อเลือกข้อมูลให้ตรงกับหัวข้อที่ต้องการสืบค้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เรียบเรียงข้อมูลแล้วจัดทำเป็นรายงาน หรือจัดทำเป็นข้อมูลพื้นฐาน เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปก็ได้นะลูก และให้ผู้อื่นได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันจากข้อมูลที่เราหาได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับพิมพ์ เข้าใจหรือยังลูก
เข้าใจแล้วค่ะพ่อ พิมพ์คิดว่า ตอนนี้พิมพ์น่าจะสามารถสืบค้นข้อมูล เพื่อทำรายงานส่งคุณครูได้แล้วค่ะ
ดีมากลูก ถ้าอย่างนั้นพิมพ์รีบไปทำงานดีกว่านะ จะได้เสร็จเร็วๆ
ค่ะ
ตอนนี้น้องๆก็ได้ทราบถึงวิธีการสืบค้นข้อมูลที่ถูกต้องกันไปแล้วนะครับ น้องๆครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับคาบเรียนนี้ ก่อนจากกันอยากฝากน้องๆว่าก่อนจะสืบค้นข้อมูลทุกครั้ง อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ไปปรับใช้นะครับ สวัสดีครับ